สวัสดีครับ วันนี้เราก็พานะครอบครัวมาที่แฟชั่นไอแลนด์ครับ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวทานอาหารนะเราพักแรงทานอาหารที่ฟู้ดแลนด์ก่อนนะครับ มีหลายเมนูที่ชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปูนะครับ แล้วก็ยำใหญ่ ยำไข่เค็มนะที่เราชอบทานนะโดยเฉพาะคนโตครับ วันนี้ชวนพ่อมาซื้อไดโนเสาร์นะเพราะว่าเป็นความตั้งใจของเขา เลือกกันอยู่นานเลยครับ โดยเฉพาะคุณน้องนะครับ หยิบวางหยิบวางนะแต่คุณพี่สนใจกว่าครับเนี่ยเห็นไหมล่ะครับ จับไม่วางเลยนะครับพอตัดสินใจซื้อปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้นะใฝ่ฝันมานานนะพาพ่อไปแฟชั่น เห็นไหมโอ้ดีใจมากเลยเนี่ยพอ